สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูอีกแล้วนะคะ ครูยิปจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับวิชาภาษาไทยค่ะ วันนี้เราจะทำงานในหนังสือนะคะ ไปเรียนรู้สระแอะ สระแอะออกเสียงว่าแอะ ทีนี้เด็กๆเตรียมหนังสือล่องลอยนะคะ เล่มสีเขียวค่ะ เปิดไปหน้าที่สิบสี่นะคะ เจอหน้าแบบนี้ไหมเอ่ย ถ้าเจอแล้วเตรียมดินสอไว้รอได้เลยค่ะ ก่อนอื่น คุณครูจะพาเด็กๆมาเติมคำให้ตรงกับรูปภาพนะคะ ดูแล้วก็ให้มีความหมายค่ะ อ่า ข้อนี้มีรูปภาพอะไรคะเด็กๆ มีตัวเลือกให้อยู่สี่ตัวเลือก ตัวเลือกที่หนึ่ง กอแอะ แกะ ตัวเลือกที่สอง พอแอะ แพะ ตัวเลือกที่สาม ฉอแอะ แฉะ และตัวเลือกที่สี่ ตอแอะ แตะ มีคำขึ้นต้นด้วยคำว่าภาพ เด็กๆเห็นภาพอะไรคะเด็กๆ เก่งมากเลยค่ะ ภาพแพะ ให้เด็กๆนำคำว่าแพะมาเติมลงในหนังสือค่ะ ไปดูภาพที่สองกันเลย ภาพที่สองมีภาพรองเท้า รองเท้าอะไรดีคะเด็กๆ สี่ตัวเลือกเหมือนเดิม เก่งมากเลยค่ะ รองเท้าแตะนั่นเอง มาดูภาพต่อไปกันค่ะ เชอะ เชอะอะไรดีนะ ดูจากรูปภาพประกอบแล้ว เลือกมาหนึ่งตัวเลือกค่ะ เลือกคำว่าอะไรดีคะเด็กๆ เก่งมากเลยค่ะ เชอะ แฉะ เลือกคำว่าแฉะมาเติมนั่นเอง มาดูคำต่อไปค่ะ คำต่อไปดูที่รูปภาพนะคะ ตุ๊กตา ตุ๊กตาอะไรนะ สี่ตัวเลือกเลือกมาหนึ่งตัวเลือกค่ะ เก่งมากเลยค่ะ ตุ๊กตาแกะนั่นเอง ยอดเยี่ยมเลย หลังจากที่เด็กๆเติมคำศัพท์ไปแล้ว ต่อไปคุณครูจะพาเด็กๆมาฝึกอ่านค่ะ ตั้งแต่คำที่หนึ่งจนถึงคำที่สี่เด็กๆฝึกอ่านตามได้นะคะ คำที่หนึ่ง ภาพแพะ ภาพแพะ เชอะแฉะ เชอะแฉะ รองเท้าแตะ รองเท้าแตะ ตุ๊กตาแกะ ตุ๊กตาแกะ เด็กๆไปลองฝึกอ่านทบทวนกันอีกรอบนะคะ แล้วก็อย่าลืมไปเติมลงในหนังสือของเด็กๆด้วยค่ะ สำหรับคาบเรียนวิชาภาษาไทยวันนี้ จบแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเจอกันในคาบเรียนต่อไปค่ะ บ๊ายบาย